ถ้าเรานึกถึงถั่วงอก เราจะนึกถึงเมนูไหนมากที่สุด สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสาวภูธรอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวภูธรก็นำประโยชน์ดีๆ ของพืชผักใกล้ตัวที่หาได้ใกล้ตัวเรานะคะ ผักที่นำมานะคะ เป็นผักที่หาง่าย ๆ มากเลยค่ะ แต่ประโยชน์ของเขานะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีประโยชน์มากน้อยเท่าไหร่นะคะ วันนี้สาวภูธรก็นำประโยชน์ดีๆของถั่วงอกนะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ หลายคนก็ยังอาจจะไม่รู้นะคะ ว่าถั่วงอกมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้สาวภูธรก็ นำถั่วงอกนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่ามีประโยชน์ดีๆอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเรานึกถึงถั่วงอก เราจะนึกถึงเมนูไหนมากที่สุดคะ ถ้านึกถึงถั่วงอกสาวภูธรก็นึกถึงก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกับถั่วงอกนึกถึงในแค่นี้ โอเคค่ะ เราไปฟังประโยชน์ดีๆของถั่วงอกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับถั่วงอกแล้วนะคะ ก็จะเป็นที่ได้จากการปลูกเมล็ดถั่วเขียว ถั่วดำถั่วเหลือง หรือว่าถั่วลันเตานะคะ พวกนี้ก็จะเป็นถั่วงอกหรือต้นงอกขึ้นมานะคะ เป็นผักชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมากเลยนะคะ ก็ได้แก่โปรตีน วิตามิน B วิตามิน C ใยอาหารธาตุเหล็กเกลือแร่นอกจากนี้ยังมี แคลอรี่ต่ำด้วยนะคะ ทานถั่วงอกเนี้ยไม่อ้วนแน่นอนค่ะ ทานยาของถั่วงอกนะคะ ช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้และเอนไซม์เพราะช่วยกระตุ้นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ และยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยนะคะ ข้อควรระวังนะคะของการทานถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกนะคะอาจจะมีสารเร่งโตนะคะ มีสารปนเปื้อนเร่งให้อ้วน สารฟอร์มาลีนและสารฟอกขาวนะคะ ซึ่งเป็นโทษต่อร่างกายของเรานะคะ มีผลกระทบต่อระบบทางเดินอาหาร ระบบประสาทและระบบหายใจค่ะ รวมถึงเป็นสาเหตุของเนื้องอกหรือมะเร็งด้วยนะคะ ข้อควรหลีกเลี่ยงนะคะ การหาซื้อถั่วงอกนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครซื้อแล้วถั่วงอก หลีกเลี่ยง ถั่วงอกที่มีสีดำคล้ำนะคะ ให้เราหลีกเลี่ยงเลยนี่เราซื้อมาสดๆนะคะ จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ ถ้าสีดำคล้ำเราก็ไม่ซื้อนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเน่าแล้วนะคะ ให้เราเลือกสีขาวๆนะคะ นี่ค่ะ หลีกเลี่ยงการทานถั่วงอกดิบนะคะ แล้วก็ทานให้สุกถั่วงอกสุกนะคะ จะดีมากเลย ถ้าเรา หลีกเลี่ยงในการทานดิบไม่ได้นะคะเราก็ดูนะคะว่ามี เน่าเสียปนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้ามีเน่าปนเนี่ยอาจจะทำให้เราท้องเสียได้ค่ะ ประโยชน์ดีๆของถั่วงอกนะคะ มีอีกเยอะแยะมากมายนะคะยังไงแล้วผักใกล้ตัวของเราแล้วหาทานได้ง่ายราคาถูกแบบนี้นะคะ สาวภูธรแนะนำเลยค่ะ ผัดผักถั่วงอกใส่ก๋วยเตี๋ยว ผัดถั่วงอกทานกับเต้าหู้นี้ก็เป็นประโยชน์ดีมากมายเลยค่ะ ไว้โอกาสหน้าสาวภูธรจะนำเคล็ดลับดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย